วันนี้มากินมะม่วงฮ้อนๆ อากาศฮ้อนแบบซี่ต้องกินส้ม
ขี่กันไหลอีกเด้
ป้าโถ
ขี่กันไหลอีกเด้
ขี่เฮียแท้มึงอะ
ทั้งห้าทั้งขี้ด้วยแหละถูกหากระทอดน้ำสโลงบางทิศแล้วนี่
เป็นไง รสชาติ
โอ้กรอบคักม่วง
ก็เอาเอากอสอหน่อยด้วยเออเพื่อนกอสอนี่มะม่วงไข่
แล้วก็ปิดมาแต่กกเปลี่ยน
ฮดตัวไม่นี่แม่ลูกฮดตัว
เอาไปเต็มละอับรถพุ่น
แซ่บหลายบ่
แบบไรอีกคำหนึ่งเน้นๆ
อับรถไตพุ่นพุ่น
ตายลูกเอาไปเถอะ
ทำบัวนำ
พักพักเป็ดนะก็บ่ได้หดจักเทื่อหาไปหดทุก
ฮดแต่มื้อเช้านี่ก็ฮดเฮาฮด เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
มันแห้งไร ตื่น
อ่า
ไปหดพักเป็ดพุ่นเออ
นอนมากินสม
โอ้เป็นไผ่
เข้าใจ
เพื่อแตกก็
เนาะ โอ้เป็นไผ่แม่แลน
โอ้เอามา
หดหด
ท่าน
เฮ็ดได้มันเข้าใจเนาะ
อืม
หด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 ใส่
พอแล้วไม่ละไม่ละ
ตื่นนอนมากินสมเนี่ยในสวงครับ
บ่ได้ฮดจักเทื่อตอนนั้นน่ะฮดแต่แต่ตอนนั้นแด้ตอนนั้นแด้หั่นน่ะ
ยังม่วงหยัง
เป็นอยู่ม่วงกระซ้อไง
เข้าใจนะ
แป้นเนาะเกิดมา
เบิ่งเบิ่งแม่ยังเท่าจะออกให้นี่เบิ่งเบิ่งเป็นยังนี่
โอ้ยโอ้ยเป็นไผ่นี่นะ
เบิ่งนี่
เออ
เบิ่งจะออกให้นี่
ป้าโถ
มันยังติดนะ
อากาศร้อนเนาะอาบน้ำ
อืม
เออเด็ก ตักเอาเลยไปนี่
เจอมันคัก
หิ้วเอาไปนี่หิ้วเอา
ทางนี้ก็กินบักม่วงทางนั้นก็อาบน้ำ
ครับ
หิ้วเอาเลยหิ้วเอาเลย
ร้อนหลาย
หิ้วเอาไว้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 นี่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 เฮ็ดนี่
เอาข่างมาใส่ซองเปียงนี่ก็ซองบ้าเลยเนี่ย
เด้แหละ ยกขึ้นเลยไปไปโหดทางนั้นโหดทางนั้น
สองเปียงเลยวะ
นะ
ยับไปอีกยับไปอีกโหดตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อืม
อืม
นี่
สุดยอด
นี่นี่
จอดไหล
นี่นี่ลูกฮด
ทำกับหอยไปแล้ว
อืม
อืม
หอยแล้วทำใจ
อีกาเหมาะขนาด
อ้า ฮดคนแน่
อืม
นี่นี่ฮดนี่ นี่นะฮด
โอ้เห็นแล้วคนจีขี่มือแรง
โอ้ก็พอดีแล้วนะ
เย
มึงน้อนห้องห้ามเลยเด้อตี
อืม
อืม
น่าจะ
โอ้เซฟซากเขาสุดยอด เออ
ตู้เย็นมันก็มีครับ
เลี้ยงตำกับเขา
เออมึงถ่ายแบบเก่าอ่อนคักละ
ลูกค้าตามมันต้องมะม่วงหลาย
ซูมเข้าซูมออก โอ้ยสิหลายจำเด้อ ศพเหมือนเบาเท้าไว้ อีอันนี้หมกม่วงไข่
เด็
คือสิบ่ฮู้หรอกเนาะม่วงไข่
อืม
ม่วงไข่มีแต่อยู่ท่าแขกแขวงคำม่วน ม่วงไข่หั้นเนาะ
เอากับชิคกี้หัวของพ่อก่อน
ไทยท่าแขกอาจจะฮู้ล่ะ
ฮดตัวนี้เด้อลูกพี่ลูกพี่นี่นะตัวนี้ลูกพี่เอ้ย
ไทยคำม่วนอาจจะเคยอาจจะเคยกินได้หมากม่วงไข่ได้แต่เราเอามากินดิบกินตอนมันยังน้อยได้
หวานหวาน
เออของแม่เออของแม่อยู่ใส โอ้ของแม่อยู่หันแป๊บเดียวแม่เอาลูกก่อน
มันจะมีความขิวหน่อยนึงแล้วก็กรอบ
อืม
เออของแม่ไปเบิ่งของแม่บ่เต็มแล้วบ่
อ่ะ แซ่บ
มันมันเต้าน้ำใส่ให้เต็มเด้อของแม่ของแม่แม่
ม่วงไข่เห็นคนบ่มักสมหลายมันได้พอดี
มันจะคือหมกม่วงป่าแต่มันบ่แม่นหมกม่วงป่า
อืม
ม่วงไข่ราคาสุกนี่โอ้กินแซ่บ
หอมขนาดได้ตอนสุก
ตอนมันสุกอะหอมกินกับข้าวเหนียว เนี่ย
อืม
คุยกับแจ่วปลาแดกอืม กรอบอืมเนี่ย นี่แม่งกอสอบบ่
ม่วงกระซ้อกระซ้อใหญ่อันนี้
เออกระซ้ออยู่อยู่รถป่าบ่อยู่รถป่า
ม่วงตัวเขายัดโบกกันแหละ ด้วยยัดโบกใส่ข้าวเหนียวน่ะข้าวเหนียวร้อนๆตอนมันสุกยัดโบก
นี่เปียงใหญ่ๆเลยเด้อ เปียงใหญ่ๆแบบซีโรดกินแก้ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
อืม
ขี่บ่ออกสามมื้อแล้วเลยกินบักม่วง
ของแม่ของแม่
ของแม่
อืมอยู่
ตักใส่จนเต็ม
เห็นว่าคนดังแล้วซุ้มนะฮะ
เอา ทั้งสีหนาฟินขนาด
พี่ไปหดน้ำเด้อ
คือสิเป็นสวงวะสวงวะแล้วนะ ใส่สามเปียงในสวงวะโดด
บ่ต้องให้บอกก็ได้ความส้ม
อืม
แต่ว่ากรอบ
ใส่แต่ว่ามีน้ำ
แต่ว่ากรอบ แซ่บแซ่บ อืมพอเนาะให้คนไทยกินซะ
เอาอีกคำหนึ่งเอาอีกคำหนึ่งทายตอนปอนเออตอน
อีกคำหนึ่งหวะ อืม
ปอนเข้าปาก
อ่า กัดเอาเนาะ ขอโทษเด้อบ่สุภาพหน่อยนึง แต่ว่ากัดเอามันจะแซ่บกว่า
แม่แม่
อืม ได้
ลาไปกันไปก่อนเนาะพี่น้อง
อืมนี่
ส้มแห้งบ่ไหว
อืมนี่